พี่ตีจองเรามาโดยไม่ได้ดูรถนะครับราคาพี่ตียังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่แล้วพี่ตีบอกอ่ะโอเคส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวผมโอนจองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่ตีครับ พี่ตีคือคนแรกนะครับ ที่ซื้อรถของเราในเพจใหม่ของเรานะครับ X Home Car Showroom นะครับอย่างที่ผมบอกอย่าลืมคำว่า Showroom นะครับ พี่ตีผมถามนิดนึงพี่แต่ก่อนอื่นนะครับต้องบอกงี้นะพี่ตีจองเรามาโดยไม่ได้ดูรถนะครับวันนี้เพิ่งเข้ามาดูรถนะครับใช่ไหมครับพี่ตีครับ
ใช่ครับ
อ่าพี่ตีนิดนึงถามนิดนึงว่าพี่ตีเจอเพจ X Home Car Showroom ได้ยังไง
ก็คือนอนดู YouTube อยู่ครับ
ครับผม
แล้วก็ไปเจอที่ออกคู่กับคุณแชมป์
อ๋อคุณแชมป์สามร้อยกระดาษนะครับโหขอบคุณน้องแชมป์ด้วยนะครับแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มีความมั่นใจในเรื่องของเต็นท์รถเราอยากได้อยู่แล้ว ก็เลยเชื่อมั่นในการที่จะจองเลยไม่ต้องดูรถครับ
โอ้โหนี่พี่ตีพูดคำว่าจองเลยโดยไม่ต้องดูรถผมถามพี่ตีนิดนึงก่อนวันนั้นน่ะพี่ตีโทรมาหาผมราคาพี่ตียังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่แล้วพี่ตีบอกอ่ะโอเคส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวผมโอนจองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าพอมาดูรถแล้วเป็นไงบ้างพี่
ประทับใจครับ รถสะอาดแล้วก็ภายในดี เรายังไม่คิดว่ามันจะดีได้ขนาดนี้รถประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้โห คือขอบคุณมากๆพอถามต่อมาพี่เจอผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างพี่
รู้สึกมันมีเครดิตครับ มีมีความเชื่อมั่นในการที่จะซื้อรถคันต่อไปได้ด้วย
ขอบคุณพี่ตีมากๆนะครับขอบคุณที่มาติดตามเพจ X Home Car Showroom ของเรานะครับเป็นเพจใหม่ของเรานะครับยังไงก็ฝากติดตามรถดีๆของเราด้วยนะครับพี่
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ